แล้วพัดน้องไปเห็นจังสัน ดีเถอะน้องหัวหน้า พร้อมไปแม่พร้อมไปเนาะ พร้อมโอเคไปเลยค่ะอาจารย์ห้าคนพร้อมแล้ว อาจารย์นี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาต ส่ง <laughs> ส่งอยู่บ่ข้าอาจารย์ เอาไปไล่แห่ก่อนค่ะไปไล่แห่ก่อนเพิ่นบอกว่า อันไหนก็ค่ะ โอเค ช่วงไปเถอะ ช่วงนี้ไปไล่แห่ก่อนกันละกันค่ะก่อนที่ห้าสิบเขารองขอลำในมือนี้นะคะ ช่วงนี้มีบ่นอมีบ่นอมีแดนเซอร์ทางเฮาเน่บ่นอ คุณน่ะผู้อยู่ทั้งรถก็อยากเต้นลงมาเต้นอยู่ทางหลังพี่เมียแล้วแล้วลงมาพี่ นี่ วันนี้มีแดนเซอร์สาวสวยของเราอยู่หน้ารถแห่ ด้วยนะคะ นี่แหละเขาจะว่าของแท้ มื้อนี้บุญบ้านเฮาค่ะบุญกฐินบ้านเฮาจัดใหญ่จัดเต็มกัน ขนาดนี้มือเล้งอย่าเมาเด้อพี่เด้อ เอาช่วงนี้รถแห่เริ่มจ้า สองตัวเลยนะคะเด้อ มีบ่น้ามีผู้ใดใจดีเอาหมมาให้หมอลำบ่ค่ะ มันแดดคักโพดแม่ เออ เออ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  ช่วงนี้ไลฟ์พี่ไลฟ์เฮจากรถแห่เปียคนร้อยเอ็ดของเราในวันนี้นะคะ มื่อนี้จังมามวนมาเตือนกันค่ะ อีเมีย มันแต่อยากหัวจะเห็นว่าโฮมโลกเนี่ย
แดด มันแดด
เอาโยแม่เอาโยมีโฮมบ้าง มีโฮมให้ลูกบ้าง อ่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทางมาลองมาล่ำก่อนกันละกันค่ะ ห้อยก่อนห้อยก่อนคุยยอดรวยค่ะ ถึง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 ไป พบแก้วมาเลย
หน้ายังสดใสอยู่คือเก่าอยู่ แม่ส่งน้ำแข็งอยู่คือเก่าอยู่บ่ เออแม่ลูกหลายแดด
เสียงตามเอา ใจห้ามพรปวดร้าวใน สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา คำพาเหมือนว่าจะ สั่งทาง ขอบคุณพงจากอีพ่อเจ้าภาพกันละกันค่ะ ฟังฟังขอเนื้อใหญ่น้องฟ้าได้บนพ่อลาเนื้อวันเขาหนึ่งไม่ปะปะนาไอ้บ้านด้วยใจชื่นผูกลองหินห้อยก็น้อยจอดใหญ่ยังหาทางไหนเดียงได้ก็บ่เห็น เลือกกระเซ็นไหลเต็มตายาทั้งน้ำตาไหลอาบริดลงเธอทอดเด้ห้อยกอดให้บรรจงโอบแขนนวลอนงดืนดูดงหงไทย กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลมเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราใจดำระวังรถด้วยนะคะใจบ่จำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสามมีสี ลีอายเอ้ยมีน้องนี้เฝ้ารอคอยเฮ้ย บ่อยากปล่อยมือทงหาบ่จะบ่ได้ป่านเนี่ยเพนผูเดินไปเยอะละเกาเอ้ยทางไหลพวกคนไหลไหลได้เพียงไหลลมตีต้อยไหลไหลไปลอยไปมาไม่ห้อยใจหม้อแต่แม่แม่งนี้ของของต่อยให้ใจ น้องรองเสียงสูง ตามห้องตามมาตามนอนตามขอเราท้องก็แฟนไปไล่เคยมาในทอนมาก่อนท้องแก้มมาท้องมาก่อนท้องแก้มมาท้องคนนอนสอนเอ้ยเคยดองว่ายังไงจ๊ะ สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามตามพน้องมาในเมื่อนั้นเสียงอันสั่งน้ำลมเย็นเย็นเฮ้เย็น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 ก็เย็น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 ได้ยินเออแน่บ่รอน้องบ่รอพี่ชายคือเก่าฮักสาวน้องอย่าให้เพ่บาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม อาช่วงนี้ช่วงนี้ไปกันต่อค่ะคนบาปคนบาปที่ฮักอายค่ะ คนบาปที่ฮักอายค่ะอาจารย์ค่ะ บาปกระซังนะคะว่าแต่ได้ฮักอายเนาะพี่เนาะว่าแต่เฮาได้มาเขา ขอบคุณค่ะ กระสร้างมันแล้วให้เซลก็บ่สนดอกฉันมีก็บอกคนมาก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ความหาความดีจังไง แต่เห็นอายหัวใจก็พอมีแห้งบ่ได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นายกล้าป่าเมียมาเสียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองไอ้ที่เจ้าของแต่น้องก็หักเหมือนใจ ระวังรถกันด้วยนะคะ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาแนวคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาสาแนวคุณพี่แห่งแต่ดีถึงใจน้องในมองข้างมีใจท่านไม่ได้เลิกอยู่กับนางอย่าคิดยังอันนี้ความหาข้าไม่ใจเต็มร้อยบ่ได้ดอยก็เขาดอกพี่ของนี้เราสนองให้พี่ชาย ย้อนหักอายหลายบาปตายก็สร้างหัวหน้า
อย่าให้ย่างใกล้รถหลายเด้อหามันล่มไปใส่รถ
ไป ของมาเป็นกรรมยาตามสาดีขอใส่สาดาแทนขาแนวคนบ่ดีแต่ว่าชาตินี้ขอมีสุขได้ครองใจอายให้มันของใจปากไฟเธอเจ้าแม่ ตัวคนรักแท้ฝากไปแปรอย่ามาเบาเพื่อนได้มีความสุขกับไปทั้งวันทั้งคืนเธอ มันสมพื้นชีวิตของน้องแล้วนะ ว่าไงจ๊ะ ภาษาป่าเมียของอายภาษาป่าเมียของอายแทนหัวใจน้องจะเป็นคนเบิ่งอย่าแบ่งข้างผู้นั้นผู้นี้ผู้เดียวผู้นี้ผู้นี้ไปแห่บาพี่ชายไปบอกแซ่ว่าฉันเป็นคนบาปตกบ่ซาบาปกะโตฉันจะออกฉันขอบอกมาฟังไกลๆบาปก็มีหัวใจได้อาย น้องนี่มากละอายปวดเช้า บ้านเออ อ่ะช่วงนี้ไปกันต่อค่ะเลือกใจไว้มุกดาหารค่ะ ช่วงนี้ไปทางก็เราก็ล่ำกันค่ะสิภาพไปมุกดาหารมุกดาหารก่อนค่ะ ดูรถด้วยนะคะดูรถด้วยนะคะ นี่ ข่อยคือประกลางห้องเอาว่า ห้อง มี เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ อีพ่ออีแม่บ้านเฮามักมวนกันที่สุดเลยมื้อนี้
โอ้ยเราแม่นว่าหาเขามาเจ็บหัวครับมีมาถึงหัวข่อยดังปูมโลดว่า
ระวังหัวเสียบเด้อพระเอกเอ้ย กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเฮียที่มุกดา หารคุยกับน้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านนอนซึมเป็นปี ไม่เป็นอันกินและอันนอนเลยพี่รักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเฮีย เมืองมกทิพงามพี่ชวนน้องข้ามฝั่งของนางเรือ เออรักน้องนั่งเกลือ ที่มันน้อยค่ารักษาความเค็มจุดเทียนบูชาที่ทางทะเล ให้รักเตียงเปรมอย่ามีเมียมาเอา หัวใจเฮียนั้นเป็นแหล่งหัวใจเฮียนั้นเป็นแหล่งพี่เอ้ยเก็บไว้ให้เนี่ยอย่าให้ไปเหยียบตาแท้แท้ใจหลอกแม่ได้เนี่ยอย่าให้เบี้ยวคือเลยบักแน่พอจะแพ้ข้ามันเป็นไรอย่าละห่างข้าเจ้าก็พี่ตั้งแต่เมื่อนั้นจำไว้เนี่ยเด้อ ลากจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดา ตอนที่น้องนั่งร้านก็เจ้าของพี่คนนี้แรกเจอ จากนั้นกลางวันนั้นก็ยังละเมอถ้าหาไม่เจอพี่จ๋า น้องตายแน่นอน อ่ะช่วงนี้ขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนกันกับนางซ้ายก่อนกันละกันค่ะ อย่าฟังผลงานเพลงไหนอย่าฟังผลงานเพลงไหนขอกันขึ้นมาได้เด้อ
เดี๋ยวบังคับไปก่อนในรอบนี้กันแล้วกันนะครับผม กุหลาบแดงกุหลาบแดง เดี๋ยวพบกับเพชรก่อนเราก่อนลั่นมือก่อนในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับผมผู้ใดว่าท่านฟันเขาเมาฟอนในเรื่องข้างหน้า เด้อ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวนมเบาๆเฮ้ย เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาไป ขอบคุณทุกความใจจากน้องลาด้วยละกันเด้อ เฮ้ ไปวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ใช้จำตัวเธอใช้ที่ถือดอกไม้ดอกไม้ละมาให้เพียงคืนหอดครั้งเขานั่งคุยกันก็หัวสุสานจากยามคืนระดังนั่งจำได้หรือบ่ลืมแน่นอนสาธุเด้อเกิดพอวันนั้นแน่ให้หัวใจที่มอบให้นางหัวใจนั้นที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายจะเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมดอกเมื่อไรที่สุรุนเมื่อไรสุรุนตนจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไปสี่คักคักสี่คนคักคักแม้มันจะไม่ไม่เสื่อมความหวังสี่คักคักสี่คนคักคักกุหลาบใจเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ทางเจ้าจงคืนมา ฟอนนอนฟอนนอน เฮ้ ขึ้นมาบ้านเฮือนซ่านมันเก่าขึ้นเมื่อบ้านเฮือนซ่านปัดเก่าไม่เห็นเจ้ายาเสาจะร้องไห้คือพ่อละคนทรงจะดังให้คือพ่อละคนทรงจะดังกันกระบอกสตาได้ส่งขึ้นเนื้อนอให้ส่งคืนเด้อนะน้องเออ อีกแล้วเพลงเอาใจสามีอยู่ในขึ้นในกันละกันนะครับผม ผลงานเพลงมักสาวเถาในขึ้นในกันละกันเด้อ